ผู้การครับ แล้วคดีเมื่อวานที่พวกเราทำนั้นพวกเราจะไม่ติดคุกใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ติดติดที่ไหนล่ะเป็นทัศนศึกษาเฉยๆนี่วันนี้
อ๋อโอเคครับผม
ผู้การบอกว่าไปทัศนศึกษานะทุกคน
ผู้กองครับ ไม่มีวิทยากรบรรยายสถานที่สถานไอทัศนศึกษาเลยครับ ไหนครับเนี่ย ทำไมเขาไม่บรรยายให้เราอ่ะ
เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วครับ
แปลกๆแล้วนะ
เย็นจนขนลุกเลยครับ
แปลกแล้วเริ่มเลี้ยวตรงนี้เริ่มแปลก
ๆผมว่าเขาจะไม่เลี้ยวซ้ายนะอย่าให้เขาเลี้ยวซ้ายก็พอ
เลี้ยวซ้าย
ชิบหายละชิบหาย
เขาไปยูเทิร์น
ดาวเทียมมาดูดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียม
แปลกๆแฮะแปลกๆแฮะ
นี่ข้างหน้าเป็น
เขาหลอกหนูมา
ฝรั่งเขาพามาเก็บฝรั่ง
ไม่ค่อยปวดฉี่เท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยปวดอะไม่อยากแวะเท่าไหร่
นั่งเนียนไว้นั่งเนียนไว้ นั่งเนียนไว้
ขาอ่อน อ่อนอุ้ยเป็นโล
นั่งเนียนไว้พวกเราผมยังอยู่บนรถนะผมยังอยู่รถ
หัวลากเมื่อวาน
เอ้าเหี้ยใครเอากูลงมา
เฮ้ยลงมา
เอ้ยครับผมลงมาแล้วครับผมเผลอหลับครับผมเมื่อกี้
โอเคงั้นก็ จะมีแค่คดีเดียวก็คือคดี ใช้กำลังกับประชาชนเกินกว่าเหตุแค่นั้นแหละ
อ้าวเจ้าที่เริ่มทำการส่งผู้ต้องหา
เฮ้ย
เฮ้ย
หนุ่มนะ
เพราะพวกแกไงพวกทหารมาพวกเราเลยต้องมาติดคุกแบบเนี้ย
ไม่ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ย
เพราะพวกเราแหละที่คิดขัดกับประชาชน
พวกแกเลยพวกทหารมา ทำให้พวกเราต้องมาติดคุกแบบนี้ เฮ้ยไอ้นี่มันยกตูดให้ฉันเว้ย
ใจเย็นใจเย็น โดนหนัก
เฮ้ยไอ้
ในคุกไม่มีกฎทหาร โอ้ย
รู้ยอมลงกระทืบยอมลงกระ
ตายอะเฮ้ยพวกเรากลับบ้านเราพวกเรากลับบ้านเราไอ้เหี้ยมันมีเหล็กมันมีเหล็กมันมีเหล็ก มันมีเหล็กมันมีเหล็ก
มันมีเหล็กเลย
ผมมีซ่อมผมมีซ่อมมาเปล่า
อย่า เฮ้ยกลับมากลับมากลับมา
กลับมากลับมา
แม่งมันมีเหล็กมันมีเหล็กมันมีเหล็ก
ขนาดติดคุกนี่เห็นไหมตาทหารม้ายังติดตาติด
นี่เนี่ยไอ้ตาเหรอตาเหรอ
นี่
จำไว้ว่าผมว่าฐานม้า
ถอดชุดถอดชุด
จริงหรือเปล่าม้าดีดจริงหรือเปล่า
มันเป็นมังกรหรือเปล่า
จะได้กินกับทหารราบ
เฮ้ยผู้กองไปห้องอาหารดีกว่าเว้ย
เฮ้ยมีเหล็กเหรอเล่นเหล็ก
มีเหล็กเหรอเล่นเหล็กเหรอเล่นเหล็กเหรอ
เล่นเหล็กอ่ะเล่นเหล็ก
เล่นเหล็กใช่ไหมเล่นเหล็ก
เฮ้ยไปห้องน้ำไปห้องอาหารดีกว่าเว้ย
จ่าเขาแทงผม
เฮ้ยสอหอมาเฮ้ยตีกันไว้ตีกันสอหอมารอมันก่อนเลยเดี๋ยวตีกันไม่ได้รอมันก่อนเลยเดี๋ยวตีกันไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
เพราะพวกแกเลยไอ้พวกทหารมาเราต้องติดคุกแบบนี้ไอ้พวกเวรเลย เฮ้ยมันเล่นมีดมันเล่นมีดมันมีเหล็กเว้ย
เล่นเหล็กเฮ้ยมันเล่นเหล็ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเล่นเหล็กมันเล่นเหล็ก
เฮ้ยพวกเรากลับบ้านเว้ยแม่งพ่อมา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 
พ่อมาพ่อมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกมือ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 นั่งลงนั่งลงนั่งลง
หมอลงไปหมอไป
หมอไป
หมอ
หมอบลงไป
หมอบ
นั่งลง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 
ไอ้พวกควันเลยเนี่ย
หลบหลบ
เฮ้ยมาคืนนี้เจอแน่
จ้าคนแท้
โอ้ยโอ้ย
หมอไปหมอไปหมอไป
โอ้ย
คนเลิกทะเลาะกันได้แล้วนะ
พอแล้วครับ
ออกมาออกจากควันอ่ะ
จ้าผมโดนแทงเจ็บ
มีพอบอไหมครับ
ผมอยู่ห้องนี้ครับ
คนของผมโดนแทง
พาเพื่อนผมไปพอบอหน่อยครับ
ไอ้พวกนั้นมันใช้มีดครับไอ้พวกนั้นมันใช้เหล็ก
ใช้มีดแทงผมอ่ะ
โดน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
กองฐานม้ามันจะมาเอาเราปะเนี่ยมันคันแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ
มาทำอะไรมันคันมันจะเอา
โดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
โดนโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
สมน้ำหน้าเว้ย
เฮ้ยหน้าเว้ย
เงียบไหม
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ใครสั่งให้พูด
ผมไม่ได้พูดครับ
แม่งบอกหลอกกูว่ามันทัศนศึกษา
ขยับทำไม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ผมไม่ได้ขยับเลยครับ
จัดมันดิ เอากล้องมาปิดกล้องมัน
กอง
กองกอง
กอง
เฮ้ยนิ่งไว้
บ้านโดนเลยนะเว้ย
ฟังทนเราโดนนะจ๊ะ
ให้มันหมอบลงให้มันหมอบลงนอนลงไปนอนลงไปลงไปสู้เจ้าหน้าที่
เอา Ranger ที่เหลือครับ Ranger ที่เหลือ Ranger ที่เหลือทั้งหมดลุก
แถวตอนเลยไม่น่าจะพอ
ต่อไปนะครับ ต่อไปจะทำการเช็คยอด นับตลอด นับ
1
2
3
4
5
6
7
9
เดี๋ยว2 นาทีเราต้องส่งเข้า
ช้าช้าช้าทั้งหมดมอบ
เฮ้ยข้างหลังตื่นตัวหน่อยดิวะ
เอ้ย
มีความกระตือรือร้นเลยไม่เคยสำนึกผิด อ่ะคนแรกคานข้ามเน็ตนี่มาคานมาทางฝั่งซ้ายเอ้ยออกมาทางฝั่งซ้ายของนักเรียน3 4คานตามมาหัวแถวคานมานี่มานี่วนมาคานก็ต้องคานให้เป็นแถวเอาเลี้ยวฉากฉากมาทางฝั่งนี้
นะครับ
เอาคานตามมาหัวแถว
นี่
ทำไมโมโหเนี่ยฮะ
คืนนี้ก่อนนะพวกแก
โดน
พูดอะไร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 
ฉากมาฉากมาให้เป็นฉากให้เป็นเหลี่ยม อ้าวในแถวครับในแถวในแถวเป็นแถวหรือเปล่า ส่วนตรงไหนเป็นฉาก ไอ้ทำไมซ้อนคนทำไมไม่เป็นแถว
ทิ้งเพื่อนเหรอทิ้งเพื่อนข้างหลังเหรอ
อ้าวถึงแล้วทั้งหมดลุกอ้าว ทั้งหมดจัดแถว อ้าวทั้งหมดซ้ายหัน
เฮ้ยแถวตรงดีดี แขนทำไมสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวแหลมเหรอ
ไปทำไร
อ้าวม็อบทั้งหมดเลยม็อบ ปิดหมอบปิดลุกทราบ
ครับ
พอเอา ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
คนเดียวเหรอ
ครับ
ครับแถวตอนเรียงเดียวไปหาคนนู้นปฏิบัติเริ่ม จับคนซ้า เร็วไปดิ
หนึ่ง
พวกเราไป
สอง
ไปพวกเราไปเร็ว
ตอนเรียงเดียวตอนเรียงเดียวนะ
ห้าช้าช้า
หัวแถวต้องตั้งให้ก่อนให้ได้เพื่อนก่อน สามคนสุดท้ายครับสามคนสุดท้ายแยกออกมา
คนที่สองคนที่สามคนที่สี่ไม่เห็นตรงเลย
อ่ะเห็นครูทางฝั่งขวาของนักเรียนไหมครับ
ครับ
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เป็นหน้ากระดานแถวเดียวทั้งหมดจัดแถว ไปเลยครับ
ให้เวลา10 วิเร็ว10 9 8
ไปเพื่อนไปเร็วเร็ว
7 6 5 4 3เอาช้าช้าช้า
ทั้งหมดหมอบ หมอบครับ
อ่ะหมอบ
อย่าลืมนะครับฝึกมากันแล้วคนแรกต้องตรงกับใครครับคนเรียกแถวไม่
คนเรียกแถวครับ
ตัดหน้าคนเรียกแถวอ่ะทั้งหมดลุก
ครับ
ทั้งหมดขวาหันหวังว่า จะมีระเบียบวินัยที่ดีขึ้นมากกว่านี้และความกระตือรือร้น อ่ะเดี๋ยวครูพาเข้าห้องไปเลยครับเดินตามครูไปเลย ทั้งหมดหน้าเดิน
เพื่อนมีอาหารให้เรากินไหมเพื่อน
มีเดี๋ยวไปเอาไง
ได้ครับได้ครับ
สามห้อง
ครับ
ไม่เมื่อยหรอ
โอ้
ไปสามห้องแบ่งกันเร็ว
โอ้โห
ผมแป๊บนึงนะ
โอ้โห
เอาไปไหนอุ้มผมไปด้วยนะ สามไม่สี่
หนึ่งห้อง
สามไป
สามคนหนึ่งห้องไป
ข้างล่างเสียงดังจังข้างล่างเสียงดังจัง
ข้างบนมีอะไรเปล่า
เฮ้ยอย่าไปตอบโต้มันอย่าไปตอบโต้มันพวกเรานิ่งไว้รอสอหอไปก่อน
ไฟดับเมื่อไหร่แล้วมีเสียงออดนะมึงโดนแน่ข้างบนน่ะ
จ้าผมจะแก้แค้นมาแทงผมอ่ะ
โดนแน่ข้างบนน่ะ ไฟดับเมื่อไหร่ไฟดับเมื่อไหร่โดนแน่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งนะเว้ยพวกเราอย่าพึ่งนะเว้ย
ครั้งแรกแล้วตื่นขึ้นมาเลยกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เฮ้ย
ชามแน่
เหลืออีก6 วันเหลืออีก6 วันเอ้ยพวกเรามีของหนัก
มา
เอออย่าประชาชนอย่าหลุดมานะพวกประชาชนน่ะ
ถอยหลบหลังลูกกงหน่อยพวกเราเดี๋ยวโดน เฮ้ยยังไงวะพวกข้างบน
ไปแล้วจ่าไปแล้ว
รองเท้าผมหลวม
จะจบไหมวะมันจะจบไหมพวกทหารมา ฮะ
จบไว้
โอเคให้มันจบ
ซอยเลย
ออกไป
แล้วยังไงวะที่มาแทงเด็กผมอ่ะผมต้องเก็บยอดอ่ะเอาไง
ออกไปค่อยเคลียร์กัน
ไม่ออกเว้ยเอาตรงนี้เว้ย
จ่าหรือเปล่า
พวกเรายอมเปล่า
ไม่ยอม
มันแทงผม
เลนเจอร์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 มาดิวะเฮ้ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ยศักดิ์ศรีของพวกเราเว้ยมันแทงเด็กเราเก็บจอดมัน
เฮ้ย
ออกไปเราทำไม่ได้เลยเว้ย
มีปืนอยู่อ่ะไม่พวกคุณมันมีปืน
มาช่วยพวกกอง
เฮ้ยพวกเรากลับพวกเรากลับพ่อมาพ่อมา
มาช่วยพวกกองมึงก่อน
พวกเรากลับพวกเรากลับพวกเรากลับ
กลับ
เฮ้ยพวกเราลงมาหมดเปล่าพวกเราลงมาหมดเปล่า เข้าห้อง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอหอมาแล้วสอหอครับมันจะลงมากระทืบพวกผม
สอหอสอหอ
รักษาหน่อย
พวกคุณมาพวกคุณมา
กูมาพวกกูมา
ส
อหอครับ
ไอ้พวกเลนเจอร์เขาขึ้นมาต่อยพวกผมครับ เมื่อกี้น่ะ
เรนเจอร์ต่อยทหารม้าครับเรนเจอร์แห่งจากลูกกงมาต่อยทหารม้า
โอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้
เรนเจอร์ออกมาต่อยทหารม้าครับ
ใช่ใช่ครับเขามาต่อยทหารม้าครับ
กลับเข้าไป
เฮ้ยทำไมในนี้มีสีทำไมในนี้มีสี
อ๋อมันเกินครับผมมันเกินครับ
มันเกินมาคนหนึ่งครับจ้าทำไมในนี้มีสี
มันเกินไปคนนึงครับไอ้หมอบหมอบหมอบพวกเราหมอบ
ในนี้มีสีทำไมในนี้มีสี
เรนเจอร์เขาโดนแล้ว
ไอ้พวกทหารมามันเล่นพวกผมครับเมื่อกี้มันลงมาต่อยพวกผม
มาเล่นแล้วทำไมมีสี
โอ้ยผมปกป้องกันตัวครับ โอ้ย
พวกเขามีอาวุธ
ป้องกันตัวทำไมต้องห้องมีสี
พวกเขาใช้
ไม่
รู้ เงียบครับแต่เงียบไม่เงียบครับ
พวกเขาใช้เหล็กครับพวกเขาใช้เหล็กเมื่อกี้แทงพวกผมเจ็บ
เฮ้ยพวกทหารมาเล่นเราอีกแล้วใช่ไหมพวกเรา
จ้าจ้า
เฮ้ยอยู่ดีกันไหมวะพวกเราอยู่ดีกันไหม
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีครับ
เฮ้ยเราเหลือกี่วันวะ
วันเดียวจ้า
วันเดียววันเดียว
ไฟไหม้
ไฟไหม้ตีเว้ย
เฮ้ยกูตาย
เลนเจอร์โดนไฟไหม้เว้ยผ่านมา
ไปไหว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยพวกเราหนีหนีหนีเว้ยหนีหนีหนี ดับเพลิง
ขอบคุณครับ
สายเลือดเข้าสิง
เฮ้ยทหารมาเรื่องข้างในจบข้างในแต่เรื่องข้างนอกเดี๋ยวเราก่อใหม่ได้เสมอ
ได้
ข่าวว่าข้างล่างโดนไฟ
เฮ้ยดูหน้ากูดิแหลมนี่กูติดคุกมานานเท่าไหร่เนี่ย
ว้าว แม่เสือสาว ในตาสวย
ผู้กองหอยสั่งไส้หันได้ไหมครับ
ใครมาหาหรือเปล่าครับ
ผู้กองหอยสั่งไส้หันนะครับสั่งไส้หันหน่อย สั่งไส้หันหน่อยครับสั่งไส้หัน
อ๋อไปแถวทั้งหมดแถว ตรง ทั้งหมด ทางซ้ายเฉียงเหนือหัน ยาวจากแถว
เดี๋ยวเราต้องทำตามด้วย
ทั้งหมดตาระเบียบพัก
โว้ย รถเธอนะเซ็ก
ชะเอ๋ยชะพลทหารหน้าตาไม่หวาน
เขาจะขโมยรถหรือเปล่าเนี่ย
งามแท้ว่ะงามปลาล่ำปลาเหลือ
โอ้ยขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว มึงว่าเขาจะมาเช็ค FPS พวกเราเปล่าวะ
ยิงก็หวาน
ไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ทั้งหมดแถวตรง กลับไปทางเดิมกหมดจัดแถว แหมนานๆมีอะไรหวานๆไม่ชมชอม
อ้าวเจ้าหน้าที่